สวัสดีครับ ใส่เสื้อกล้ามพล่ามไปเรื่อยนะครับ ก็จะขอพล่ามใน ครั้งแรกนะครับ ก็ง่ายๆ เพราะว่าผมเป็นคนชอบใส่เสื้อกล้ามอยู่บ้านนะครับ ก็ไม่ได้อยากจะโชว์อะไรนะครับ เพราะว่าแก่แล้ว แต่ว่าอยู่บ้านใส่เสื้อกล้ามนอนตอนกลางวันก็ใส่เสื้อกล้ามเดินไปเดินมา ก็เลยรู้สึกแต่ละวันเนี่ยอยากสบายๆเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีอะไรมาชวนพล่ามชวนคุย ชวนวิเคราะห์วิจารณ์อะไรเรื่องทั่วๆไปไปเรื่อยๆนะครับ ก็ สำหรับครั้งแรกที่จะพล่ามเนี่ย ก็ เริ่มทำ คลิปพล่ามในช่วงที่มีเรื่องราว ที่ ทุกคนตื่นตกใจน่ากลัวของ น้องแตงโมนะครับคุณแตงโมนิดา ซึ่งผมเองเนี่ยก็เป็นนักแสดงรุ่นแก่แล้วเหมือนกันนะครับเคยได้ร่วมงานกับน้องแตงโม ในเรื่องของซีรีส์บางกอกรักสตอรี่นะครับตอนไม่เดียงสาอาจจะไม่ได้ร่วมซีนกับน้องโดยตรง แต่ว่าได้เจอกันในห้องแต่งตัวอยู่บ้างไม่ได้คุยนะครับน้องก็ ไม่ได้จะสนิทอะไรกับผมนะครับก็ทักทาย สวัสดีค่ะอะไรต่างๆ ซึ่ง แต่รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่น่ารักนะครับ แล้วก็จริงใจ อาจจะดูห้าวๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้พูดคุยอะไรมาก แต่ว่าผมรู้สึกว่าพอเราได้ผ่านตรงนั้นมารู้สึกว่าเห็นใจสงสารน้องมาก แล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับนี่เราก็เลยรู้สึกว่า นะความที่เป็นพ่อมีลูกสาววัย 18 แล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็อยู่ในวงการบันเทิงด้วย ผมเป็นนักแสดงรุ่นแก่แล้วเหมือนกัน ก็ รู้สึก เป็นห่วงนะว่าสังคมเราเนี่ยค่านิยมแบบนี้มันควรจะหมดไปสักทีนะครับค่านิยมคนรวย คนใหญ่คนโตที่ ผมไม่รู้ว่าทำจริงไม่จริงนะแต่มันก็มีอยู่จริงในวงการบันเทิงนะครับ ที่ซื้อตัวน้องๆดารานักแสดงไปเป็นเด็กเอ็นบ้างอะไรบ้าง มีการมอมยาทำอะไรต่างๆนะครับเขาจะตำใจเต็มใจไม่เต็มใจไม่รู้ละนะครับแต่เป็นสิ่งซึ่งมันหยามเกียรติ ผู้หญิง มากๆนะครับในฐานะคนเป็นพ่อที่มีลูกสาวเป็นผู้ใหญ่เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วจะเกินวัยรุ่นแล้วนะครับ ก็เป็นห่วงแล้วก็ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหมดสักทีสังคมไทยแบบนี้นะครับนะแล้วก็คุณควรจะทำอะไรที่มันสร้างสรรค์มากกว่านี้นะครับ แล้วก็อยากให้คดีเนี้ยเป็นธรรมกับน้องแตงโมที่สุด อยากให้ทุกอย่างมันเปิดเผยออกมา แล้วก็ให้น้องไปสู่สุคติแบบหมดห่วงจริง ๆนะครับยังไงก็ดีใจที่ได้อย่างน้อยใน ผลงานการแสดงเรื่องเดียวของผมเนี่ยก็เล่นเรื่องเดียวกับน้องแตงโมนะครับ บางกอกรักสตอรี่ไม่เดียงสา ไปติดตามผลงานของน้อง ซึ่งเล่นดีน่ารักมากนะครับ แก่นแก้วมากในเรื่องนี้นะครับ ใน Netflix นะครับ หรือว่าพล่ามตอนหน้าเนี่ยเสื้อกล้ามจะพาไปพล่ามเรื่องราวอะไรบ้างนะครับวันนี้ขอแค่นี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้ว บ๊ายบาย